เช้าไข่ลวก กบดานเต็นท์แท็กซี่ ร้านเต็นท์แท็กซี่นะครับมีของกินเยอะที่เนี่ย ร้านแท็กซี่ยามเช้า คือส่งเวรแล้วก็ จะกลับบริษัท พี่จะพาแวะนี่ก่อน ของกินเพียบแถวเนี้ย ราคาแบบรากหญ้าเลยนะ ของกินเพียบ นี่พี่เอาอะไรลาบ
ซอยจุ
<laughs> แต่เช้าเลยตาจุ
จัดไปสิ น้ำจิ้มแจ่ว
เพียบจะหยิบผักเท่าไหร่ก็ได้ที่นี่
แซ่บ ผู้สาวยิ้มให้ผมด้วย
โหปลาต้มอะไรเนี่ย
ต้มปลาช่อน
สุดยอดเลย
ผู้สาวยิ้มให้ผมด้วยนะผู้สาวอะ
อู้
ก็ยิ้มให้
มีผู้บ่าวแล้วเหรอ
<laughs> สดเลยสุดยอด ของกินเยอะมากที่นี่ ต้มยำปลาช่อน ต้องอย่างนี้สิ ของกินเยอะในแท็กซี่เนี่ยจะเป็นแหล่งรวมรถของพวกแท็กซี่ก่อนเข้าสนามบินไปรับผู้โดยสาร ที่ชั้นหนึ่ง กับข้าวเพียบเลย เลือกกินเอาซอยจุร้านค่อยร้านลาบก๋วยเตี๋ยว มันจะอยู่โซนซีนะถ้าคนไม่รู้ก็จะเข้ามาไม่ถูกหรอกก็ขี่เข้ามาเรื่อยๆแหละแต่จริงอ่ะ เอาพี่เอาเถอะข้าวเหนียวอ่ะ
เอาเลยผมไม่เอา
เอาไม่เอาข้าวเหนียวอ่ะ
ไม่กิน
โอเค โอ้ผักไปตามใจชอบเลย ชอบอยู่แล้ว หยิบแต่พอดีนะไม่ให้หยิบไปแล้วเหลือไม่ค้าเขาด่าเอาเอาแค่พอดีพอดีเลย เอาที่เราแดกอ่ะพอดีพอดีอ่ะ โอ้ผักเยอะจริงๆ บะกอกนี่ก็อร่อยนะเนี่ย โอเค แค่นี้แหละ มาพี่อ่ะ
เดี๋ยวเบิร์ดกินเลย
เช้า
ข้าวเช้าเออนั่นแหละ
ร้อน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 
กินเลยข้าวเช้า
ก็นี่บางทีร้านนี้ก็จบแล้วไปซื้อชากินที่บอกว่าซื้อชากินทำไมถ้าร้านนี้ก็มี
นั่นแหละ
ของผม
ใช่ กินข้าวเหนียวตาม กินข้าวเช้าไปเลยเสียเบิร์ด จะไปก็นอนเลย
ได้บอลได้บอล ทำกินตาจุ อืม อืม โอ้ยแซ่บคักแซ่บคัก
เป็นยังไง
แซ่บ
จับไปกิน
โอ้นี่ เอาด้วย
ไปอาบน้ำไหน
อืม จิ้มขมเลยนะ พี่อยากกินแบบนี้ เจ๊ทายุละ เช้าเลย แซ่บคัก
เจ็บครับ อื้อหือ ก็อย่างนี้เนี่ย ถึงแซ่บจริงๆ พริกตามพริก อืม
อื้อหือ
อืม
สุดๆ อื้อหือ
คือลูกก็บ่คิดที่จะมาหา
ยอด
เอาข้าวเป็นกล่องนะครับ ข้าวเยอะด้วย
เดี๋ยวก่อนดูก่อนเอาอะไร เอาปลาดุกแล้วกัน
ซื้อไปกินบ้านเหรอพี่
ปลาดุกไหม กับข้าวเยอะมากที่นี่ อุ้ย
ผัดอะไร
ผมเอาปลาดุก
เอาปลาดุกกล่องนึงนะครับ
นั่นแหละเดี๋ยว
ตามคิวนะคะพี่แป๊บนึงค่ะ
จ้า บอกตามคิวนะตามคิวเราแป๊บนึง
20 บาทพอดี มะม่วงกล่องหนึ่ง
อืม
นึกว่าจะทำไม่ได้มาลองทำเออ นิดนิดหน่อยหน่อยๆช่างมัน
อะไรป้า
โอเคครับผม
อะ
มะม่วงโล120นะลูก
โอ้โหอันนี้มะม่วงอะไรป้า
อันนี้น้ำดอกไม้ตอนเนี้ยมันลูกเล็กหน่อยที่ป้าเอามาราคา
น้ำดอกไม้ อ๋อ
อ๋อ
มันลดต่ำกว่า100หน่อยเนี่ย
ครับผม
อืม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 
ก็เลยเอามาลองหั่นดูว่ามันจะได้ไหม
อ๋อ
อืม
เนี่ย นั่นแหละ
ครับ
ซื้อมาเกือบ200
ครับผม
เนี่ยเหลือแค่นี้แหละที่ทำมันอ่ะ
โอ้โห ครับครับ
ค่อยๆซอยทีละ
โอ้โหแพงเนาะ ซื้อมาละมาที่ 120 อ่ะ
120ไปถามเถอะ
ม่วงสุกอะเนาะ 120
เนี่ยน้ำดอกไม้อ่ะไอ้แถวบ้านเราไงมันเป็นมะม่วงไอ้สวนอ่ะ
ครับ เออ
แต่ถ้ามะม่วงไอ้ที่ตลาดนะมันไม่หวานเข้าใจไหม
ครับครับ
มันมาทำน้ำไอ้เนี่ยไม่ได้
อืมอืมอืม
ป้าเคยซื้อมาแล้วตอนนั้นช่วงโลถูกเนาะโอ้เห็นว่ามันถูกชะถ้าเป็นสิบสิบโลเลยเอามา
อืม
ต้องมาปาดตูดเลือกทีละลูกลูกในหวานเอามาทำได้ แต่อันเนี้ยโอเค มันแพงจริงแต่ว่าของมันมีคุณภาพ
อืม
เออ
อืมครับครับ
นั่นแหละ
ลองโห
เอาน้ำราดข้าวด้วยนะ ผัดปลาดุกอะ
สองจาน
ไม่เอานี่
อะไรอะนี่
ยำปลากระป๋องยำปลากระป๋อง
โอ้ไม่เคยกินหรือไง
โอ้โหทางต้มต้มเป็นหม้อๆเลยดิ
เท่าไหร่ครับ โอเค
ไข่ต้ม
สองฟอง
ไม่เอาฟองเดียว
ผมสแกนจ่าย
เฮ้ย
ฟองเดียวฟองเดียว
น้ำต้มซุปบ่อยนะไหม ฮะ เอาเปล่า เอาต้มถ้วยหนึ่ง
เอาครับ จะ
ต้ม
อ่ะ
ยำไหมต้มอะไรอ่ะ
พี่สแกนใช่ไหมโอเค
ต้มอะไรพี่ต้มอะไร
ไปอิ่มแล้วก็กลับ พี่เขาเลี้ยงข้าวกล่องหนึ่ง แถวนี้จะเป็น แท็กซี่ต่อคิวเข้าสนามบินสุวรรณภูมิทำงาน เป็นร้อยๆคันนะร้านนะ พี่เขาเลี้ยงข้าวกล่องหนึ่งสบายละ
ผมซื้อไปให้แฟนผมเนี่ย
นะซื้อให้แฟนไง
เออข้าวเหนียวมะม่วง
อ๋อ
เห็นไหมอยากกิน ก็เลยซื้อไปให้มัน
เออ จุกเลยอิ่มลึกเลย VFS ครับพี่ โพสสี่ ลาน อ๋อทำทางข้างหนึ่งนี่บอกโพสสี่อะ อันนี้ก็เป็นทางที่จะวนกลับบริษัท ขี่ชวับชแวบซ้ายขวาซ้ายขวา ซอกแซกตามซอกซอย อาคารเก่าผม ทำงานที่นี่อาคาร OBC ภัตตาคารการบินไทยนะครับผมทำงานอยู่ที่นี่ เป็นผู้ช่วยกุ๊กอยู่ที่นี่ครับผมแล้วก่อนนี้ คิดถึงเหมือนกัน วู้ฮู้ ตอนนี้กำลังถ่ายทำ เด็กชีวิตเด็กสนามบิน What's up? What's up? What's up? สอง สองแล้ว เบาๆลูกพี่เบา โอ้โห โดนอย่างเดียวเนี่ย แต่ละคันเนาะ
เสียบอลเข้าไม่เสีย
เอาบัตรไปคืนก่อน รถพนักงานแต่ละคันนี่แต่ละคนนี่สุดๆทั้งนั้น นะ เอาดี สอบอะไรวันไหน โอเค สู้ๆเดี๋ยวบัตรไปคืนก่อน
เนี่ยที่เดินออกคนเดียว
หาเรื่องเดินตามพนักงานสาวๆ กิ้งกริ๊กกิ้งกริ๊กกิ้งกริ๊กกิ้ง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  ก็จบไปอีกหนึ่ง EP ลองถ่ายทำวิดีโอเล่นๆ ผมได้โหลดแอปตัดต่อวิดีโอใหม่เอาไว้ทำแบบคลิป เที่ยว จะไปไหนก็ช่างอ่ะตกหมึกหรือจะเที่ยวทะเลเที่ยวที่ไหนขับรถขับลาทำคลิปผมลองตัดต่อใหม่ว่ามันจะได้ยาวแค่ไหนไงผมโหลดแอปนี้มาใหม่ ก็ขอจบ EP นี้ ตามติด ชีวิตเด็กสนามบิน EP 1สวัสดีครับออกเวรละ นอน